มีเฮาคนเดียว สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะตอนนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันสถานีรถไฟฟ้าดอนเมืองเนาะเป็นสถานีหนองหนูแดงแหละแต่ว่า มันสิมี Skywalk พี่น้องมาฮอดสถานีดอนเมืองแล้วเนาะนี่ ให้เบิ่งบรรยากาศ รอบๆว่า ลมแห้งแต่เทิงนี่มันสูง ว้าว อยากเบิ่งยนต์ก็มาสถานีดอนเมืองนี่เห็นเต็มๆ ถ้าผู้ใดลงสถานีดอนเมือง มันมีสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจอย่างหนึ่งคือเฮาสิเห็นสนามบินดอนเมืองชัดเจนเลยเนาะพี่น้อง อีกอย่างหม่องระหว่างรันเวย์มันสิแตกต่างจากสนามบินอื่นๆในทั่วโลกเลยเนาะคือมันมีสนามกอล์ฟหม่องกลางอะพี่น้อง อยู่หม่องกลางระหว่างรันเวย์โดยสนามนี้มีชื่อว่าสนามกันตรัตน์เนาะพี่น้อง แต่คนทั่วไปเขาเอิ้นว่าสนามงูอะ ลองนึกว่าเวลายนต์มันลงหั้นนะเวลาตีกอล์ฟมันสิตื่นเต้นส่ำใดเนาะอันนี้ก็ คิดว่าเป็นตาย้านนะ คือสิมีสนามบินเดียวในโลกที่มีสนามกอล์ฟระหว่างรันเวย์ ชานชาลาที่พิมพ์ยืนอยู่หม้องนี้คือชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีแดงเนาะพี่น้องอยู่เทิงสุดเลย แล้วมันก็สิมี สายเหนือสายอีสานเนาะคือรถไฟฟ้าความเร็วสูงแล้วก็เชื่อมต่อกับสนามบิน3สนามบินเนาะและยังเป็นสถานีเส้นทางรถไฟทางไกลในเส้นทางสายเหนือและสายตะวันออกเฉียงเหนือเนาะนี่มีลิฟต์อยู่สองข้างเลยเนาะลิฟต์โดยสารอีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นบ่แปลกที่เพิ่นสิสร้างสถานีดอนเมืองใหญ่โต ในอนาคตก็สิเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าความเร็วสูงแต่ละภาคเนาะ และอีกอย่างสถานีนี้ก็เชื่อมต่อกับสนามบินดอนเมืองเลยเนาะคิดว่าผู้คนก็สิใช้สถานีเป็นดอนเมืองนี่เป็นหลักเนาะเดินทางออกจากสนามบินก็ใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงได้เลยเนาะ ขบวนที่เราเห็นนี่แม่นมาจากสถานีรังสิตเนาะสิเข้าไปสถานีกลางบางซื่อ แต่ว่ามันสิมาช้าเนาะช่วงนี้เพิ่น30นาทีมาเทื่อหนึ่งหั้นนะสิช้าแหน่เพราะว่าเปิดยังบ่ได้เปิดให้เป็นทางการอีหลีหั้นนะ ในอนาคตนี้การเดินทางไปไสมาไสก็สิสะดวกสบายหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าทุกเส้นทุกสายนี่สามารถเชื่อมต่อหากัน หลายสายหลายสีแล้วตอนนี้พี่น้อง ลงบันไดเลื่อนไป เบิ่งภาพข้างล่างเนาะ ที่เขาว่ามันมีอัน Skywalk ติดแอร์นะ สถานีเนี่ยมันมีจุดเด่นเนื่องจากว่ามันสิเชื่อมต่อกับสนามบินดอนเมือง มันเลยใหญ่กว้าง อันเดสนามบิน ไปบางซื่อ ไปบางซื่อก็มองเมื่อกี้นี่เนาะชานชาลารถไฟชานเมือง เขาสิออกไป Skywalk มันไปทางใดวะเนี่ยสิออกไปทางนั้น รถไฟ ชานเมืองไปชานชาลา34ก็คือเมื่อกี้นี่เนาะที่เขาลงมาไปบางซื่อ ใหญ่เลยพี่น้องย่างจนขาลากนี่ มันยาวนะโอ้ อ๋อ skywalk อยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นพี่น้อง ย่างไปอีกมันต้องออกไปทางออกอันมองหาหยอดเหรียญน่ะตู้หยอดเหรียญน่ะ เฮ้ยเมื่อยย่าง ถ้าคนหลายๆเนี่ยก็คือสิบ่เมื่อยดอกแบบว่า ต่างคนต่างญาติกันย่างบ่มีคนนั่นนี่ก็เลยเมื่อย อันนี้เขาสิเขียนป้ายบอกตลอดเนาะคือชานชาลาที่3ที่4นี่ก็สิไปบางซื่อ นี่ทางขึ้น บ่ต้องย้านเนาะว่า มันสิลง นี่ทางออกแหละมองหยอดเหรียญข้างหน้าค่ะนี่ ไปเบิ่งหมองตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ห้องจำหน่ายตั๋วไปทางนั้นห้อง อันนี้ชานทางออกที่2ที่6นี่เครื่องจำหน่ายตั๋วของสถานีดอนเมือง หยอดเหรียญ เลือกสถานีที่เราสิไป ปุ่มเรียกพนักงาน อันนี้สอดเงินเนาะธนบัตร ช่องคืนเงิน อ๋อมันมีท่อนแบบนี้แล้วเนาะพี่น้อง ช่องคืนธนบัตรอยู่มองนี่ นี่มองรับตั๋ว นี่เป็นลิฟต์โดยสารเนาะมองฟุตบาทนะพี่น้อง คือเขาต้องเฮ็ดอยู่แล้วสำหรับ ผู้สูงอายุหรือผู้พิการเนาะแล้วก็สิลิงก์กับสกายวอล์กเมื่อกี้นี่ ลิงก์เข้ามาพี่เลยเข้ามาในโต สถานีรถไฟเนาะ หรือ สิไปสนามบินก็ได้ อันรางที่เฮาเห็นน่ะเป็นรถไฟทางไกลรถไฟธรรมดารถไฟซึกๆนั่นแหละชื่อบักหลายๆนี่พิมพ์เอิ้นนะ นี่แล้วก็แม่มีคู่ขนานอีกด้านนี้เนาะอยู่ใต้อัน สถานีนี่นะ เดี๋ยวให้เบิ่ง แผนที่เส้นทางรถไฟ อ๋อสิ้นสุดอยู่สถานีรังสิต ต่อมาสถานีหลักหกสถานีดอนเมืองเนาะแล้วก็สถานีเคหะหลักสี่ ทุ่งสองห้องบางเขน วัดเสมียนนารีจตุจักรแล้วก็สถานีกลางบางซื่อเนาะ สถานีใหญ่ นี่ห้องจำหน่ายตั๋ว ทางออก นี่พิมพ์เห็น skywalk เลยพี่น้องนี่ ทางออกมันทางนี่ขวามือฮะนี่ ถ้าเขาลงจากรถไฟ ด้านนี้เป็นห้องจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลเนาะ ชานชาลาทาง เดี๋ยวพาออกไปทาง skywalk ป้า skywalk นี่กว้างอีหลี ทางลงของ skywalk หม่องนี้มันสิเป็นแบบยกระดับเนาะเป็นขั้นบันไดดังนั้นเพิ่นจึงนำลิฟต์บันไดมาติดตั้งไว้ สำหรับอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการเนาะ เพื่อที่จะลงแบบสะดวกขึ้นนะพี่น้อง สกายวอล์คของสถานีดอนเมืองนี่ก็เชื่อมต่อกับสกายวอล์คของท่าอากาศยานดอนเมืองเนาะพี่น้อง โดยเชื่อมต่อเข้ากับทางยางบริเวณชั้น2อาคารจอดรถ7ชั้นมีขนาดความกว้าง6เมตรความยาว110เมตร เฮาสิเอิ้นว่าทางย่างลอยฟ้าก็ได้เนาะด้านหน้าเห็นป้ายใหญ่ๆนะเลี้ยวซ้ายอันเข้าไปในสนามบินดอนเมือง หม้องจอดรถของสนามบินดอนเมืองซ้ายมือหั้นนี่บ่มีรถจอดเลยโล่ง ท่าอากาศยานดอนเมือง ส่วน skywalk หม้องนี้ยังเป็นการดูแลของรถไฟอยู่เนาะ ฝั่งนี้ที่เฮาย่างดิ แต่เฮาสิเข้าไป skywalk ของสนามบินดอนเมืองไปทางนี้ ประตูมันสิเปิดด้านหน้ามันก็สิเป็น แอร์และปรับอากาศแล้วพี่น้อง เวลาปิดเปิดของ skywalk 7 โมงเช้าแล้วก็ปิด2 ทุ่ม ประตูอัตโนมัติโอ้ยเย็นพี่น้อง มาฮอดนี่ละเย็น เย็นเจี๊ยบเลย นี่ค่ะสิมีป้ายสนามบินเนาะ บอกตลอดสาย และอยู่เทิง Skywalk ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะได้แก่ป้ายบอกทางระบบไฟฟ้าแสงสว่างกล้องวงจรปิดระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ทางหนีภัยรวมถึงติดระบบปรับอากาศเนาะตลอดทางย่างเลยเย็นอีหลีบ่ร้อนเลยเข้ามาฝั่งของสนามบินนี่เนาะนอกจากนี้ยังมีทางลาดพร้อมลิฟต์1โตเนาะเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการและผู้สูงอายุรวมทั้งยังมีบันไดย่างลงระดับพื้นดินถนนสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางต่อด้วยรถโดยสารสาธารณะบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต Skywalk กว้างขวางสะอาดสะอ้านเนาะอันนี้ขวามือฮะนี่เป็นประตูทางหนีภัยนี่แนมเห็นแดงๆ Skywalk ของสนามบินดอนเมืองเนาะที่ลิงก์ระหว่างตึกต่างๆตึกของสนามบินนะนี่เขาไปข้างหน้าอันนี้เขาบอกว่าห้ามนำรถเข็นผ่านนี่มีลูกศรมองนี้มันสิเป็น3 Skywalk เลยเนาะทั้งขวาทั้งซ้ายนี่ท่าอากาศยานลูกศรมาทางนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่นทางเขาชั้น2ที่เขาจอดรถขวามือเนาะแล้วก็ย่างเข้าไปในภายในสนามบินด้านในเพิ่นก็มีขายอันอาหารพี่น้องมีเซเว่นมีร้านอาหารแต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าปิดหรือบ่เนาะช่วงโควิดนี่ผู้โดยสารขาออกขาเข้าพาเขามาเบิ่งภายในสนามบินดอนเมืองบ่เห็นมีคนเงียบเลยไฟเฟยเขาปิดเบิดนี่บ่มีหยังบรรยากาศปัจจุบันหาย่างมาจากสกายวอล์คและพาเขามาด้านนี้ออกจากสนามบินเขาสิมีป้ายเขียนบอกว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงเลี้ยวขวาไปเนาะจากสกายวอล์คทั้งสองเลยเนาะสามมาเชื่อมต่อหากันสถานีรถไฟมีภาษาจีนนำแล้วก็ไปทางนี้เลี้ยวขวาก็สิออกไปทางสถานีรถไฟสายสีแดงเนาะด้านนี้ Skywalk นี่น่าจะเป็น skywalk แห่งทำอิฐของประเทศไทยเนาะโดยเป็น skywalk ปรับอากาศที่สร้างขึ้นตั้งแต่สุวรรณภูมิยังบ่ได้สร้างโดยใช้ลิงก์ระหว่างอาคารในประเทศกับอาคารผู้โดยสารต่างประเทศเนาะก็ใส่รถกอล์ฟเลยพี่น้องเมื่อก่อนนี่พิมพ์บอกว่ายูรามาเป็นแห่งทำอิฐต้องขออภัยเนาะมันเป็นผิดพลาดเนาะอันนี้คือ skywalk แห่งทำอิฐของประเทศไทยคิดว่าขอแก้ข่าวตอนนี้พิมพ์ก็อยู่ทาง skywalk ที่เขาติดแอร์เนาะพี่น้องด้านในแต่ว่ามันเป็น skywalk เก่าของสนามบินดอนเมืองเนาะที่เชื่อมต่อกับอันตึกอาคารเทอร์มินอลนะ นี่มันยาวเหยียด เมื่อก่อนเขาบอกว่ามันสิมีรถกอล์ฟผ่านเนาะ รถกอล์ฟแล้วก็คนก็เต็มอยู่ ย่างตาม Skywalk นี่นะ แต่ดีที่ว่ามันมีแอร์เนาะ มันบ่ฮ้อนปานใด แต่แอร์มันก็เริ่มเก่าแล้ว เพราะว่า Skywalk นี่มันเป็น Skywalk ที่เก่าแก่นานหลายกว่า 30 ปีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์สิให้เบิ่งตลอดว่าด้านหลังพิมพ์ก็ยาวยาวเหยียดเนาะ เพราะว่ามันเชื่อมต่อระหว่างอาคาร หม่องหั้นก็สิมีอาคารจอดรถนำเนาะ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งด้านหน้า ถ้าย่างกลางคืนคนเดียวนี่ก็เป็นตาย้านเลยนี่ เพราะว่ามันคล้ายๆ มันเป็นแบบอุโมงค์อะนะ Skywalk ย่างไปฮอดพุ้นเลย สิเป็นสิ้นสุดหม่องนี้มั้ง <laughs> บ่เป็นหยัง ใกล้สิฮอดทางลงแหละ ทางหน้าหั้นนี่ ไป ทางออก อ๋อ เพิ่นมีอันแว่นน่ะนะ เผื่อรถ มันหม่องนี้ย้านรถชนกัน รถกอล์ฟ เฮ้ย มันจะไปทางไหนต่อ อ้าว มันสุดหม่องนี้แหละ อ๋อ หม่องนี้กว้างเติบ แล้วจะไปเยี่ยงไร ลูกศรชี้มาทางนี้ อ้าว ลองมาทางนี้ อ๋อ อันนี้หม่องเคาน์เตอร์นี่ นกแอร์บ่นี่ นี่ นกแอร์ แวบ ไม่มีใครเลย มีคน ย้าน ย้าน ฟ้าวย่าง ฟ้าวย่างพี่น้อง ฟ้าวย่าง มันออกทางใดมัน ผู้โดยสารขาออกขาขึ้นเครื่อง ไปทางนี้ มีเฮาคนเดียว ไม่เล่น ไม่เอา เขากำลังซ่อมมันนะ คือสิออกทางนี้เนาะ แม่นบ่ เมื่อย เมื่อยแล่น โอ้ ว้าเว วังเวง ยนต์นกแอร์ อุ้ย นี่เด้ ทางออก ออกมาแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้ว สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง ขึ้นมาพี้ก็แม่นเป็นหม่องจอดรถ เรือที่พิมพ์ออกมาทางประตูนี้ตะกี้นี่ ที่แล่นนะ สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอขอบใจพี่น้องและที่ติดตาม ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกๆ ท่านเนาะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนำนะพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี